สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube จากมทบสองแปดค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยวันนี้เรามุ่งหน้าสู่สถานที่สำคัญโดยได้เดินทางเข้าพื้นที่อำเภอด่านซ้ายไปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งโดยทั่วไปเรียกกันว่าอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง
มีการสู้รบกันอย่างรุนแรงทั่วภูมิภาค
ซึ่งพอเดินทางมาถึงคณะก็เข้าห้องรับฟังการบรรยายมีใจความพอสรุปพอได้สังเขปดังนี้อุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เคยเป็นสมรภูมิรบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ในระหว่างที่มีการสู้รบระหว่างทหารกับผู้ก่อการร้ายซึ่งช่วงนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ยึดฐานที่มั่นบ้านหมากแข้งไว้ได้สืบต่อมาและเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ เก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทรงเยี่ยมบำรุงขวัญและพระราชทานสิ่งของแก่ราษฎรในพื้นที่ตลอดจนเจ้าหน้าที่เพื่อให้มีขวัญกำลังใจที่จะสู้รบกับผู้ก่อการร้ายเมื่อการสู้รบนั้นยังไม่สงบลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าได้รับสั่งให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเยี่ยมและได้บัญชาการรบเองในวันที่ห้าพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เสร็จเรียบร้อยจากรับฟังการบรรยายภายในห้องโซนด้านในเดินออกมาโซนห้องด้านนอกก็จะพบกับนิทรรศการการสู้รบยุทธภูมิบ้านหมากแข้งหรือวีรกรรมแห่งบ้านหมากแข้งจากนั้นเดินออกจากตัวอาคารก็จะเห็นอนุสาวรีย์อุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งซึ่ง รอบๆอนุสาวรีย์ก็จะบอกเล่าเรื่องราวการสู้รบการเยี่ยมเยียนราษฎร เมื่อเดินข้ามเนินดินผ่านพ้นมาเราก็จะเห็นการจำลองฐานปฏิบัติการเสมือนจริง เสมือนจริงเหมือนเมื่อครั้งในอดีตที่เป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร ปัจจุบันเมื่อการสู้รบสงบลงแล้ว ราษฎรอยู่ร่มเย็นเป็นสุขจึงเกิดเป็นเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอด่านซ้าย เป็นเส้นทางเชื่อมโยงข้างหน้าเราจะเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมไร่องุ่นภูพระ ข้างหน้าเรายังอยู่กันที่จังหวัดเลยสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่ สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกสารคดีเดินทางช่วงบันทึกการเดินทาง